让我们哒哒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 。
大家好สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีนนะครับผมกับเหล่าซือคิงอีกเช่นเคยเลยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับผมเหล่าซือเนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยเปิดหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับผม หยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะครับผมให้เด็กๆนะครับผมตาไคชูนะครับผมตาไคชูก็คือเปิดหนังสือนั่นเองนะครับผมเปิดหนังสือ อ่าตี้จิ๋วเย่ก็คือเปิดหนังสือไปหน้าที่เก้าเลยครับ อ่าทีนี้นะครับผมเมื่อเด็กๆเปิดหนังสือมาหน้าที่เก้าแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะเรียนในเรื่องของหุยฮว่าอ่ะออกเสียงตามเหล่าชื่อนะครับผมหุยฮว่า หุยฮว่าประโยคสนทนา อ่ะออกเสียงตามเหล่าชื่อใหม่นะครับหุยฮว่า หุยฮว่าประโยคสนทนา อ่าวันนี้นะครับเด็กๆเราจะเรียนกันในส่วนของประโยคสนทนานั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เมื่อเด็กๆเปิดขึ้นมาแล้วในหน้าที่เก้านะครับผมเด็กๆจะดูเรามาดูเริ่มดูกันในส่วนของตัวสีดำบรรทัดแรกเลย ตัวอักษรภาษาจีนสีดำในบรรทัดแรกนะครับผมเด็กๆเช็คให้ดีนะว่าตรงกับของในสไลด์เหล่าซือหรือเปล่า เห็นไหมเอ่ยว่าตรงไหม อ่ะถ้าตรงแล้วเรามาอ่านตามเหล่าซือเลยอ่ะอ่านออกเสียงตามเหล่าซือเซียนใจ จีเตียน เซียนใจ จีเตียน เซียนใจ จีเตียน อ่าเซียนใจจีเตียนก็คือตอนนี้กี่โมง อ่าอ่านออกเสียงตามเราชื่อใหม่ตอนนี้ กี่โมง ตอนนี้ กี่โมง อ่าเซียนใจจีเตียนก็คือตอนนี้กี่โมงนั่นเองนะครับผมอ่ะเด็กๆครับถ้าเด็กๆต้องการจะถามว่าตอนนี้กี่โมงนะครับผมเป็นประโยคภาษาจีนนะครับผมไม่ว่าเด็กๆเนี่ยจะถามใครก็แล้วแต่ว่าถามเราชื่อหรือเราซื่อจะถามเด็กๆก็ได้หรือคนจีนจะถามเด็กๆหรือเด็กๆจะถามคนจีนให้เด็กๆจำประโยคนี้ไว้ว่าเซียนใจจีเตียนอ่ะออกเสียงตามเราชื่อใหม่เซียนใจ จีเตียน ตอนนี้ กี่โมง อ่าเซียนใจจีเตียนก็คือตอนนี้กี่โมงนั่นเองนะครับผมเป็นการถามตอบเกี่ยวกับเวลานะครับผมอันนี้คือการถามนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมเป็นการตอบคำถาม อ่าเด็กๆดูในบรรทัดที่สองเด็กๆออกเสียงตามเราชื่อนะเซียนใจ เซียนใจ ปาเตียน เซียนใจ ปาเตียน อ่ะพูดเป็นประโยคยาวๆเซียนใจปาเตียน ตอนนี้แปดโมง ตอนนี้แปดนาฬิกา อ่า โอเค เด็กๆครับ ฟังให้ดี อันนี้คือการตอบคำถามนะครับผม ถามเซียนใจตอบเป็นเซียนใจเหมือนเดิม เอาเซียนใจขึ้นมาไว้ข้างหน้าเหมือนเดิม แล้วตามด้วยตัวเลข ตัวเลขตัวนี้คือตัวเลขอย่างไร ถ้าเป็นนาฬิกาแบบหมุนแบบนี้นะครับผม เป็นนาฬิกาแบบนี้ ให้เด็กๆดูเข็มสั้นนะครับผม ถ้าเข็มสั้นชี้เลขอะไรนะครับ ถ้าเข็มสั้นชี้เลขอะไร อย่างเช่น ชี้เลขแปดนะครับผม ดังในบทนี้นะครับผม เข็มสั้นเขาเนี่ยชี้เลขแปด ให้เด็กๆเอาคำว่าแปดที่เป็นภาษาจีนมาใส่ไว้ต่อจากคำว่าเซียนใจ ก็จะได้กลายเป็นเซียนใจปา อ่ะออกเสียงตามเราชื่อใหม่เซียนใจปา อ่ะอันนี้คือได้แล้วตอนนี้แปดแต่ทีนี้เข็มสั้นเนี่ยเราซื้อถ้าเด็กๆเคยเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมเข็มสั้นเขาจะเป็นเข็มบอกชั่วโมงหรือนาฬิกานั่นเองนะครับผมจะเป็นการบอกชั่วโมงดังนั้นให้เด็กๆเอาคำว่าเตียนนะครับเอาคำว่าเตียนมาต่อท้ายตัวเลขอ่าเอาคำว่าเตียนมาต่อท้ายตัวเลขอันนี้คือตัวเลขใช่ไหมเราซื้อให้เป็นวงกลมนะครับผมต่อมาคำว่าเตียนเตียนแปลว่าอะไรถ้าเด็กๆเคยท่องแล้วก็ส่งให้เราซื้อเตียนแปลว่าโมงหรือนาฬิกาถูกต้องไหมครับเตียนแปลว่าโมงหรือนาฬิกาดังนั้นนะครับผมให้เอาเตียนมาต่อท้ายเลยคล้ายๆกับประโยคภาษาไทยเลยครับเด็กๆคล้ายๆกันเลยเซียนใจแปลว่าตอนนี้ถูกต้องไหมครับเอาเซียนใจขึ้นมาแปดโมงถ้าเราจะบอกว่าตอนนี้แปดโมงเอาปลาเนี่ยแปดที่แปลว่าปลาเนี่ยเนาะมาใส่ต่อจากเซียนใจเลยแล้วตัวที่บอกว่าเป็นโมงหรือนาฬิกานั่นก็คือคำว่าเตียนนั่นเองเอาเตียนมาปิดท้ายนะครับผมประโยคนี้มันก็จะได้เป็นเซียนใจปาเตียนอ่าอ่านตามเราชื่อเซียนใจปาเตียนเซียนใจปาเตียนก็จะกลายเป็นตอนนี้แปดโมงหรือแปดนาฬิกานะครับผมไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เครื่องหมาย question mark เราซื้อพิมพ์ผิดนะครับผม question mark ตรงนี้ไม่ไม่ใช่นะครับผมมันต้องเป็นจุด full stop แบบนี้อ่ะเซียนใจปาเตียนก็คือตอนนี้แปดโมงหรือแปดนาฬิกานั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับเวลาถ้าเราดูนาฬิกาในโทรศัพท์มือถือของเราเองนะครับผมในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเด็กๆบางทีนะครับผมมันไม่ได้เป็นแบบหน้าปัดแบบนี้ถูกต้องไหมเวลานาฬิกาของของเราเนี่ยมันไม่ได้บอกเป็นหน้าปัดแบบนี้แต่เขาบอกเป็นแบบนี้เลยตัวเลขดิจิตอลเลยถูกต้องไหมครับอ่ะแปดโมงปึ๊บปึ๊บแล้วก็เป็นศูนย์ห้าเด็กๆจำไว้ให้ดีเลยนะครับผมตัวข้างหน้าเลขหลักข้างหน้าสองหลักนี้จะเป็นเลขชั่วโมงอ่าอันนี้คือโมงและเลขสองหลักข้างหลังคือนาทีอ่าจำไว้ดีเลยดังนั้นนะครับผมอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนนะครับผมเราซื้อจะยังไม่ให้เป็น ศูนย์จุดห้า อ่ะเราซื้อก็จะให้เป็นจุดศูนย์ศูนย์ไว้ก่อนอ่ะโมงนะครับผมแล้วจุดจุดศูนย์ศูนย์อย่างนี้คือแปดโมงนั่นเองนะครับผมถ้าเด็กๆดูนาฬิกาในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับผมจะเป็น แปดจุดศูนย์ศูนย์ หรือ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ อะไรก็ตามแต่นะครับผมอันนี้คือแปดโมงเก้าโมงนั่นเองนะครับผมให้เด็กๆตัวดูตัวข้างหน้าตัวข้างหน้าจะเป็นโมงตัวข้างหลังจะเป็นนาทีเข้าใจไหมครับอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าอ่ะถ้าสมมุติว่านะครับถ้าสมมุติว่าศูนย์อ่ะเอามามาเราซื้อกดไม่ติดอ่ะหนึ่งศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์อ่ะสิบจุดศูนย์ศูนย์คือกี่โมงเอ่ยสิบจุดศูนย์ศูนย์คือกี่โมงครับอ่ะสิบจุดศูนย์ศูนย์ก็คือสิบโมงนั่นเองใช่ไหมครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ คือสิบโมงดังนั้นถ้าเราจะบอกว่าตอนนี้สิบโมงหรือตอนนี้สิบนาฬิกานะครับผมตอนนี้สิบโมงหรือสิบนาฬิกาเด็กๆครับเราจะต้องพูดว่าอย่างไรเอ่ยตัดคำว่าป่าออกแล้วเอาสิบภาษาจีนพูดว่าสือใช่ไหมสิบภาษาจีนคือสือดังนั้นนะครับผมสืออ่ะก็จะได้เป็นแบบนี้อ่ะเด็กๆออกเสียงตามเราชื่อเซียนใจสือเตียนเซียนใจสือเตียนก็คือตอนนี้สิบโมงนั่นเองนะครับผมตอนนี้สิบโมงนั่นเองหรือสิบนาฬิกานะครับผมอันนี้คือการถามตอบแบบชั่วโมงก่อนยังไม่มีนาทีนะครับผมอันนี้คือสมมุติว่าถ้าเป็นนาฬิกาแบบดิจิตอลแล้วเป็นจุดศูนย์ศูนย์แบบนี้เด็กๆจำไว้เลยว่ามันจะไม่ได้บอกเป็นนาทีนะครับผมแต่ถ้ามันขึ้นมาเป็นแบบนี้เรามาดูกันต่อในประโยคถัดมาอ่ะเด็กๆอ่านทวนคำถามต่อเซียนใจจีเตียน เซียนใจจีเตียน ตอนนี้กี่โมง อ่า เรามาดูกัน อันนี้คือ ในบรรทัดที่สามนะครับผมในบรรทัดที่สามของวันนี้นะอ่ะเด็กๆดู ประโยคนี้อ่านตามเราคือเซียนใจ十一点零五分现在十一点零五分ตอนนี้ สิบนาฬิกา ศูนย์ห้านาที ตอนนี้ สิบเอ็ดโมง ห้านาที อ่ะเด็กๆดูนะครับผมเซียนใจ十一点零五分นะครับผมก็คือสิบโมงห้านาทีนั่นเองนะครับผมสิบโมงห้านาที ทีนี้เด็กๆครับดูคำว่าหลิงฆ่าทิ้งไปเลย นะครับผมมันเลยทำให้มันยากเกินไปนะครับผมมีคำว่าหลิงขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มันยากเกินไปนะครับอ่ะ เรามาดู เราซื้อค่าคำว่าหลิงไปแล้ว เรามาอ่านใหม่เซียนใจ十一点五分เห็นไหมง่ายกว่าไหมถ้าเป็นหลิงอูเฟินมาแลดูยาวไปแลแบบโอ้จำยากจังเราเอามาแบบง่ายๆแบบนี้เลยเซียนใจ十一点五分อ่าเซียนใจ十一点五分ก็คือตอนนี้เนี่ยสิบนาฬิกาห้านาทีหรือสิบเอ็ดโมงห้านาทีนั่นเองนะครับผมไม่ต้องใส่ลิงก์เข้าไปก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องใส่ลิงก์เข้าไปนะครับผมถ้าใส่ลิงก์เข้าไปเนี่ยมันจะแลดูแบบงงงวยแต่อันนี้คือแบบง่ายๆเลยก็คือเซียนใจ十一点五分ก็คือตอนนี้สิบเอ็ดโมงห้านาทีนั่นเองนะครับผมอ่ะเด็กๆครับเห็นไหมมันมีความแตกต่างไอ้ประโยคนี้นะครับผมจะเป็นเซียนใจ十点เฉยๆแต่ทีนี้อันนี้มันเพิ่มเติมมาเป็นอู่เฟิน อู่เฟินคืออะไร อู่คือเลขอะไรเอ่ย ห้า เฟินแปลว่าอะไรครับ นาทีถูกต้องไหมครับห้านาทีอ่าเราเราจะรู้ได้ไงว่า อันไหนมันเป็นห้านาทีอันไหนเป็นสิบนาทีอันไหนเป็นสิบห้านาทีเด็กๆครับถ้าเป็นหน้าปัดนาฬิกาแบบนี้ นะครับผมถ้าเป็นนาฬิกาแบบนี้นะ เด็กๆดูจากเข็มยาวไปแล้วเอ้ยเข็มสั้นไปแล้วใช่ไหมเข็มสั้นจะบอกเป็นชั่วโมงแต่ถ้าเข็มยาวนะครับเด็กๆเข็มยาวจะบอกเป็นนาที ถูกต้องไหมครับถ้าเด็กๆเคยเรียนมานะครับผมเข็มยาวจะบอกนาทีถ้าเข็มยาวชี้เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง บอะไรอย่างนี้ให้เด็กๆบวกห้าเข้าไป อ่ะอย่างเช่น หนึ่งก็เป็นห้า สองก็เป็นสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ สิบสองจะจบอยู่ที่หกสิบนะครับผมแต่เขาไม่นิยมหรอกว่าเป็น R สิบเอ็ดนาฬิกาหกสิบนาทีอย่างนี้ไม่ใช่เขาก็จะกลายเป็น R สิบสองนาฬิกาไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่อันนี้เดี๋ยวเราซื้อค่อยสอนนะครับเรามาดูก่อน ถ้าเข็มสั้นชี้เลขหนึ่งให้เด็กๆบวกห้าเป็นอ่ะก็คือเป็นห้านั่นเองเริ่มที่ห้าเนาะต่อมาเข็มสั้นชี้เลขสองเป็นสิบเข็มสั้นชี้เลขสามเป็นสิบห้าอะไรอย่างนี้อ้าวก็บวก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 ห้าไป นะครับผมอ่ะทีนี้เวลาเราตอบคำถามเราจะตอบ ยังไงล่ะเราซื้อหนูจะตอบยังไงให้เด็กๆเขาถามเซียนใจจีเตียนมาใช่ไหมประโยคนี้เขาถามว่าเซียนเซียนอ่ะขออภัยเซียนใจจีเตียนมาใช่ไหมเราก็ตอบเป็นเซียนใจเหมือนเดิมเอาเซียนใจขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วตอบด้วยชั่วโมงขึ้นมาก่อน อ่าก็คือเราดูเข็มสั้นนั่นเองใช่ไหมเข็มสั้นชี้เลขที่สิบเอ็ดถูกต้องไหมครับ คงรูปเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คงรูปเดิมเลย สิบเอ็ดภาษาจีนพูดว่าอะไร十一แล้วตามด้วยคำว่าเตี่ยนที่แปลว่าโมงหรือนาฬิกานั่นเองเตี่ยนที่แปลว่าโมงหรือนาฬิกานั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะได้กลายเป็นเซียนใจ十一点อ่าเซียนใจ十一点ต่อมาเราจะบอกนาทีและ เพิ่มเป็นนาทีขึ้นมาให้เด็กๆดูว่าเข็มยาวชี้เลขอะไรถ้าสมมุติชี้เลขหนึ่งให้เด็กๆเป็นห้านับเป็นห้าไปนะครับผมก็จะเป็นอู่เฟินอ่าห้าภาษาจีนพูดว่า อู่ ใช่ไหมครับ อู่แล้วคำว่าเฟินแปลว่านาทีเอาเฟินมาปิดท้ายต่อเลขที่ เข็มยาวชี้ นะครับผมแต่ถ้า จำง่ายๆเทคนิคจำง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะครับเด็กๆเซียนใจแปลว่าตอนนี้ให้เด็กๆเขียนเป็นประโยคเป็นภาษาไทยขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับผมตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้านาทีใช่ไหม สิบเอ็ดโมงห้านาทีอ่ะตอนนี้ภาษาจีนพูดอะไรเซียนใจสิบเอ็ด十一点ไอ้โมงเตียนห้า อู่เฟิน นาทีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมให้เด็กๆเขียนเป็นประโยคภาษาไทยขึ้นมาก่อนแล้วเด็กๆค่อยแปลทีละตัวเพราะว่ามันตรงกับภาษาไทยแบบเป๊ะๆเลยนะครับผมมันตรงกับภาษาไทยแบบเป๊ะๆเลยเห็นไหม เซียนใจกับตอนนี้ เห็นไหม 十一ก็สิบเอ็ด เตียนก็คือโมงหรือนาฬิกาเห็นไหมอู่คือห้าเฟินคือนาที เห็นไหม ง่ายไหมครับ ง่ายนะครับผมเด็กๆให้เด็กจำเป็นประโยคภาษาไทยขึ้นมาก่อนก็ได้ถ้าเด็กๆต้องการจะพูดนะครับผมให้เด็กๆทดภาษาไทยไว้ในข้างในใจตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้านาทีตอนนี้พูดว่ายังไงนะอ๋อตอนนี้เซียนใจสิบเอ็ด十一โมงเตียนห้า อู่ นาที分อ๋อ现在十一点五分อ่าก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมให้เด็กๆท่องประโยคภาษาไทยไว้ในใจไว้ก่อนนะครับผมดูนาฬิกาไว้แล้วก็ท่องเป็นประโยคภาษาไทยขึ้นมาในใจก่อนแล้วเราก็ค่อยแปลทีละคำทีละคำทีละคำแบบนี้คือเทคนิคง่ายๆนะครับผมเราซื้อทำประจำเลยตอนที่เราซื้อเรียนนะครับผมเราซื้อจะพูดเป็นภาษาไทยขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยแปลทีละนิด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 เพื่ออะไรนะครับผมเราจะได้จำคำศัพท์ได้แม่นๆนะครับผมแล้วเราจะได้พูดได้นะครับผมเราซื้ออยากให้เด็กๆเนี่ยฝึกพูดนะครับอ่ะแล้วถ้าเราซื้อคะแล้วถ้าในกรณีที่มันเป็นนาฬิกาแบบนี้ล่ะแบบในโทรศัพท์ล่ะมันจะต้องพูดยังไงอ่ะมันก็เหมือนเดิมเลยลูกสิบเอ็ดแล้วก็ศูนย์ห้าแบบนี้ใช่ไหมสิบเอ็ดศูนย์ห้าเห็นไหมเด็กๆครับก็เมื่อเด็กๆพูดเวลาเด็กๆพูดในเป็นภาษาจีนใช่ไหมก็เอาตัวเลขหลักแรกเราซื้อบอกแล้วหลักแรกคือโมงและอีกหลักที่หลังก็คือนาทีนะครับผมเอาเป็นเซียนใจ十一点五分อย่างนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเราซื้อลองลองดูให้เด็กๆดู เด็กๆจะพูดได้ไหมอันนี้เราซื้อจะให้เป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบนาฬิกาดิจิตอลนะครับผมเราซื้อให้เลขนี้มา อ่า สิบสองสิบสองอ่า ยากไปหรือเปล่า ให้เด็กๆนึกในใจก่อนถ้าเด็กๆจะบอกว่าตอนนี้ สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที เขาจะพูดว่าอย่างไร อ่า สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที นึกนึกในใจก่อน ตอนนี้พูดว่าอย่างไรครับเด็กๆพูดออกมาเลยตอนนี้พูดว่า เซียนจายถูกต้องครับสิบสอง สิบสองภาษาจีนพูดว่าอย่างไงครับ อ่า十二อ่าเซียนจาย十二ต่อมาคำว่าโมงหรือนาฬิกาพูดว่า เตียน ถูกต้องไหมเตียนอ่า十二点อ่าออกเสียงตามเราชื่อก่อนเซียนใจ十二点อ่าเซียนใจ十二点ก็คือตอนนี้ สิบสอง นาฬิกา อ่าเราซื้อให้เป็นแบบนี้ไปแทนนะ十二点นะครับ ต่อมาสิบสองนาทีล่ะ สิบเอาสิบสองขึ้นมาก่อนสิบสองภาษาจีนพูดว่า十二อ่า十二แล้วลงท้ายด้วยนาทีคำว่านาทีพูดว่า分อ่า ก็จะได้ประโยคแบบนี้อ่ะออกเสียงตามเราคือเซียนใจ 十二点十二分 อ่าตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับผมตอนนี้ สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับง่ายๆเลยเหมือนภาษาไทยเลยโครงสร้างของเขาก็คือเอาตอนนี้นะครับผมก็คือเซียนใจนะครับอันนี้คือง่ายๆอ่าเซียนใจเนาะ แล้ว บวกด้วย เตียนแปลว่าอะไรโมงใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็อันนี้เราซื้อไม่วะไม่พอนะแล้วก็นาทีก็คือเฟิน อ่า เราซื้อเขียนให้เป็นเฟินอันนี้เป็นโมงนะครับผมตอนนี้ อ่าเห็นไหมอันนี้คือโครงสร้างของเขาเลย นะครับผมเส้นใจเลขตรงกลางคือโมงก็คือถ้าสมมติเป็นเลขในอนาล็อกนะครับผมก็คือใน ดิจิตอลแบบนี้นะครับผมก็เอาเลขในหลักแรกนะครับผมแล้วก็ แต่ถ้าเป็นในนาฬิกาแบบที่มันเป็นแบบอ่าเป็นแบบเข็มเนาะก็คือให้เอาเข็มสั้นเอาตัวเลขที่เข็มสั้นชี้เนี่ยมาใส่นะครับผมอันนี้เราซื้อสรุปให้ง่ายๆนะครับผมเอาถ้าช่องนี้นะครับผมเส้นใจแล้วตามด้วย เข็มสั้นชี้เลขอะไรให้เอาเลขตัวนั้นมาใส่นะครับผมแล้วมาพูดนะครับผม แล้วทีนี้ อ่าแล้วทีนี้นะครับผมถ้า เป็นนาทีนะครับผมถ้าเป็นนาฬิกาแบบหมุนนะครับแบบนี้นะครับผมก็ให้เอาเป็นเลขที่เข็มยาวเขาชี้มาว่าเข็มยาวเขาชี้เลขอะไรนะครับผมถ้าเขาชี้เลขหนึ่งให้เด็กๆเป็นห้าใช่ไหมชี้เลขสองเป็นสิบแบบนี้นะครับผมก็คือบวกห้าไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เอาเลขนั้นๆเนี่ยมาใส่ไว้นะครับผมแล้วลงท้ายด้วยคำว่าเฟินนะครับผมก็คือเส้นใจตามด้วย เวลาที่เข็มสั้นชี้นะครับผมแล้วก็พูดด้วยคำว่าเตี่ยนนะครับก็คือชั่วโมงนั่นเองนะครับผมแล้วปิดท้ายด้วย ตัวเลขที่ เข็มยาวชี้นะครับผมโดยให้นักเรียนเนี่ยบวกห้าไปนะครับผมแล้วก็พูดด้วยคำว่าเฟินลงท้ายก็จะกลายเป็นนาทีแบบนี้นั่นเองนะครับผมการบ้านวันนี้ นะครับผมการบ้านวันนี้ ให้เด็กๆเนี่ยไปเขียนคำแปลมาให้ดีเลยนะครับผมเขียนคำแปลเหล่านี้มาให้ดีเลยในหน้านี้นะครับผมวันนี้เราจะเรียนกันแค่สามประโยคแค่นั้นนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมเรามาฝึกอ่านกันอีกสักหนึ่งรอบอ่ะอ่านตามเราชื่อนะเชียนใจ จีเตียน ตอนนี้กี่โมง เซียนใจปาเตียน ตอนนี้แปดโมง เซียนใจจีเตียน ตอนนี้กี่โมง เซียนใจ十一点五分现在十一点五分ตอนนี้สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที อ่า อันนี้นะครับผมการบ้านนะครับผมเด็กๆเนี่ยไม่ต้องมาถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้เหล่าซือนะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยไปฝึกอ่านให้ดีนะครับผมฝึกอ่านฝึก เขียนคำแปลนะครับผมลองลองฝึกกับนาฬิกาของตัวเองอ่า เหล่าซือบอกวิธีไปแล้วนะครับผมให้เด็กๆเราลองฝึกดูแล้วก็ดูนาฬิกาของตัวเองว่าอ่าเข็มสั้นชี้เลขอะไร เส้นใจจีเตียนอ่าเข็มยาวชี้อะไร เส้นใจจีเตียนจีเฟินอะไรอย่างนี้นะครับผมให้เด็กๆดูนะครับผมดูนาฬิกาที่ตัวเองเนี่ยของตัวเองได้เลยนะครับผมว่ามันเข็มสั้นเข็มยาวชี้เลขอะไรนะครับผมกลับไปดูนะครับผมแล้วเราก็ฝึกพูดด้วยตัวเองนะครับเด็กๆไม่ต้องถ่ายคลิปไม่ต้องทำอะไรมาส่งเหล่าซือนะครับผมส่วนในเรื่องของ การสอนสดนะครับผมเดี๋ยวเราจะเจอกันในช่วงเวลาห้องหนึ่งเราจะเจอกันตอนกี่โมงเอ่ยเก้าโมงนะครับผมห้องสองเจอกันเวลา เก้าโมงครึ่งห้องสามเจอกันเวลาสิบโมงครึ่งแล้วก็ห้องสี่เจอกันเวลาสิบเอ็ดโมงนะครับผมให้เด็กๆตรงต่อเวลานะครับผมรักษาเวลาตรงนี้เอาไว้นะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมถ้าเด็กๆไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับผมให้เด็กๆเนี่ยสามารถทักมาถามเหล่าซือได้นะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเหล่าซือจะ อ่าขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมแล้วเราจะเจอกันในชั่วโมงสอนสดนะครับผมหรือถ้าเด็กๆคนไหนเนี่ยที่ไม่ได้สะดวกในตอนชั่วโมงสอนสดนะครับผมเราจะเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือวันพุธเลยนะครับผมเดี๋ยวเหล่าซือจะอัพคลิปแล้วก็ส่งมาให้แบบนี้นะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วเหล่าซือต้องกล่าวคำว่าใจเจียนครับบ๊ายบาย